มากันหมดอุ้ยพิษทุกคนดูลิ้นมัน ระยะประชิดขนาดนี้เลย บีกินไม่ได้ อยากกินอาหารที่หม่าม้าทำหรือว่าอยากมากินข้างนอก
อย่ามากิน
ไปกินข้างนอก
อยากกินของกินบ้าง อันนี้เป็นอะไรคะ
เมาชี
เมาชีส
อุ้ย
อันเนี้ยคือที่สุดในชีวิตละที่กินอันนี้พูดจริงๆเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่
บีบีตื่นเต้นไหมวันเนี้ย
ทำไมหัวไม่ออกมาข้างนอก
ไม่ตื่นเต้นหรือเปล่า
ตื่นเต้น
เราจะมาดูอะไรกัน
แพะ
แพะเอาไปดูแพะเลยทุกคนนี่แพะ <laughs> ทุกคนนี่คือฟาร์มแพะ วันนี้ทุกคนก็เป็นวันหยุด
ใช่ค่ะ
ก็เลยพาแม่บุ๊กกับน้องบีบีมาดูแกะดูแพะ ที่ไหนเนี่ยเป็นแสนสิริแบ็คยาร์ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมาซะได้เวลาด้วยทุกคนดูแดดดิ <laughs> โอ้โหโคตรร้อนเลย
อุ้ยเดินมาเต็มเลยป๊า
อุ้ยเดินมาเต็มเลย
อุ้ยนี่ไงแกะลูก
อุ้ยแพะ
ตามันขีด
ตามันขีดๆเหรอไหนเขาดูตาหน่อยดูตามันขีดๆจริงด้วยมันจะกัดปลาไหมอ่ะ
นี่ กัด
ดูลิ้นมันสิ
กัดมันแลบลิ้นด้วยอ่ะเฮ้ย หมา
ป้ามีแกะด้วย
มีอะไรนะ
มีอันนั้นด้วย
เฮ้ยไปดูแกะใกล้ๆดิบีบีปาที่บีบีใส่เสื้อขนแกะไงไปเร็ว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 
มาแล้วป๊าเอาเงินให้
นี่ไงแกะ บีบีไปขอบคุณพี่เขาก่อนพี่เขาเอามาให้แล้วเร็วมันออกมาแล้วมันเห็นแครอทอ่ะ
ให้ตัวนี้ดีกว่าใช่น่ารัก
เฮ้ยมันออกมาเลยเอามามันกินไม่ได้ <laughs> ดูหน้ามัน ตลกอ่ะมาไปแกล้งมัน ดูแพะดิ
เดี๋ยวให้น้องให้ก็ได้เอามาลงพื้นเลยก็ได้ค่ะ
มา แพะไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวหนูให้เงินนะ
คือไม่อยากถ่ายรูปอ่ะ
ให้เลยบีบีสอนเขาพูดคำซามีตาก่อน
ข้าวตาพิตา
ไม่ใช่นั่นเกาหลี โอ้ยดูตัวนี้ดิ
มาแล้วป๊าป๊าแม่มันมาแล้ว
หุยแม่แกะ
ป๊าดูค่ะ
วิ่งมาอย่างแบบสโลว์ให้ดูนะครับดึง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  มันลูบหัวได้นะ
ทนมากเลยอะป๊าป๊า
อุ้ยมันไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้ว มันออกมาได้มันพุ่งออกมาแล้วเนี่ย
ทำไมมันเหมือนห้ามแยกกันเนาะ
เออห้ามแย่งกันนะเออเอาดิ โอ้นี่แม่มันลูก ทุกคนเฮียไม่เคยเห็นแพะระยะใกล้ชิดขนาดนี้เลยอ่ะ
รอแป๊บนึงนะน้อง
เฮียป้าชอบกินข้าวหมกแพะค่ะ
เออ เฮ้ยน่ากินมาทำข้าวหมกแพะปากินหน่อย <laughs> นี่ครับเราไม่เคยอยู่กับ
ป้าให้
แพะระยะประชิดขนาดนี้เลย เราเป็นแพะ ทุกคนดูลิ้นมัน อ่ะเลียเลียก่อน <laughs> เลียเลียก่อน <laughs> นี่ไงเขาแพะทุกคนเฮียได้จับเขาแพะเฮ้ยสัตว์ เฮ้ยอันนี้เพิ่งรู้ตัวมีคนให้อาหารมันเพิ่งมา เฮ้ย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  อ้าวไปไหนอ่ะ
น่าจะเป็นเวลาให้อาหารเขาเขาถึงไป
อ๋อเขาไปนู่นหมดเลยเสร็จแล้วก็กลับมาหมดเลย <laughs> เฮ้ยมากันหมดอุ้ยพิษ <laughs> มาเพิ่มอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปซื้อมาเพิ่มทุกคนมาเต็มเลยเร็ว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 ให้เร็ว
มาแล้วป๊าป๊าอุ้ยกระโดดลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอตัวนี้มาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันกินอย่างอร่อยเลยแครอทอ่ะมันชอบ บีกินไม่ได้
บีตัวเล็กนี่ลูกบีตัวเล็ก
บีให้ตัวเล็กเร็วมันไม่ไหวแล้วตัวเล็กอ่ะ เออให้มันเร็วเร็วเร็วมันหิวมันหิวมันหิวประมาครับถ่ายรูปให้ป้าหน่อยครับ
มา
แม่
อุ้ยหน้าคู่กันเลยป๊าป๊า
ทำได้ไง
คุณลุงคุณลุง โอ้ยเหนื่อยมาก
เฮ้ยทุกคนดูสภาพแต่ละคนดิ
หมดพลังแล้วว่ะป๊าป๊า
ร้อนไหม
จะบอกว่าแค่วิ่งตามลูกรอบกรงแพะก็เหนื่อยแล้วทุกคน
วันหยุดนะทุกคนก็พาแม่บุ๊กกับบีบี มาพักผ่อนมันไม่เหมือนพักผ่อนอะ
อันนี้คือพักผ่อนใช่ไหมคะ
คล้ายๆพักผ่อน
ป๊าป๊าหิวแล้ว
<laughs> หิวแล้วเหรอมาม่าหิวไหมวันนี้
มาหิวมากตอนนี้ชีวิตแบบต้องการอะไรที่เป็นแบบ
ฟินฟิน
ฟินฟินชีสชีสแบบ
ชีสด้วย
ไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากทุกคนให้กลับไปทำก็ไม่ทำแล้วบอกเลย
มาป้ากำลังจะพูดกับเพื่อนๆเลยว่าเดี๋ยวจะกลับไปทำเมนู
ไม่ ขอมากินแบบอะไรฟินฟินได้ไหมคะวันนี้
<laughs> ฟินฟินชีสชีส
นี่แหละของโปรดมาเลย
ชีสของโปรดมา
มาก็รู้ว่ามาชอบกินอะไรชอบกินอาหารอะไร
ฉายาป้าคืออะไรลูก
ใช่ยาป๊าป๊าคือไอชี
อ๋อไอชีส
ไอ้ช้างไม่ใช่เหรอลูก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะคิดเมนูกลับไปทำอาหารที่เกี่ยวกับชีส
ใช่ มาอยากกินอะไรก็ได้ที่ไม่ทำแล้วป๊าป๊ามาอยากกินอะไรแบบชีสแบบเป็นกองกองเป็นแบบ
ไปทำไหม อ่ะแปลว่ามากินแพะอบชีสไหมเดี๋ยวมาทำให้ <laughs> อ่ะในเมื่อแม่บุ๊กอยากกินชีสบีบีอยากกินชีสไหม
อยากกินค่ะ
อยากกินชีสเยอะแค่ไหนคะ
นู่นเลย
นู่นเลยเหรอ
ทำไมแก้มมันแดงอย่างนั้นน่ะ
<laughs> ในเมื่อครอบครัวเราอยากกินชีสชีส
ไม่ถอดแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วแป๊บนึงพ่อ
ในเมื่อครอบครัวเราอยากกินชีสชีสชีสขอบคุณครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ในเมื่อครอบครัวเราอยากกินชีสชีสชีส
วันนี้เราไม่ต้องทำแล้วแหละ
ในเมื่อครอบครัวเราอยากกินชีสเดี๋ยววันนี้เฮียจัดให้แล้วฉายาไอชีสด้วยวันนี้ต้องชีสแบบอลังการทุกคนมันจะเป็นที่ไหนอยากรู้ไหม
อยากรู้
อยากรู้เดี๋ยวตามไปดูครับไป มาถึงแล้วทุกคนนี่วาร์ปมาเลยโคตรเร็ว
หิวอ่ะ
หิวแล้ว
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
รู้ไหมเราอยู่ที่ไหนพี่บีเราอยู่ที่ไหนรู้ไหม
พิซซ่าฮัท
นี่ทุกคนเราอยู่ที่พิซซ่าฮัทพิซซ่าฮัทอ่ะเขาออกหน้าใหม่
อือหือ
จะบอกว่าฟินแน่นอนนี่เดี๋ยวให้ดู นี่ทุกคนเขาออกหน้าใหม่คือพิซซ่าชีส9ยอด
แค่เห็นเมนูก็คือไม่ไหวแล้วทุกคน
มันยืดขนาดนี้จะบอกว่ามีชีส9ยอดแล้วก็มี9ชีสซีฟู้ดแล้วมี 9ชีสหมูเดี๋ยวให้บีบีเลือกดีกว่าบีอยากกินอะไร
อืม ใช่ค่ะ อืม
อยากกินอันนี้ค่ะ
อันนี้คือ9ชีสหมู
ใช่
มาม่าอยากกินอันไหน
งั้นมาเอาอันนี้ค่ะ
อันนี้คือ9ชีสซีฟู้ด
ไม่บีบีไม่ชอบอันนี้บีชอบอันนี้ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้เลือกไม่ถูกแล้ว
งั้นมาเอาหมดเลยค่ะ
เอาเป็นว่าไปเรียกพนักงานเสิร์ฟมาเอาให้หมดนี่เลยพิซซ่าชีส9ยอดโคตรชีสโคตรฟินโคตรสะใจจะน่ากินแค่ไหนสั่งให้หมดครับวันนี้ไปฮะ
บีดูนี่สิ
นี่ทุกคน คืออยู่ตรงนี้คือหอมมากแล้วชีสคือแบบจัดหนักจัดเต็มมากชีสไม่รู้กี่สายพันธุ์เยอะมากอันเนี้ย
มาสามารถกินหมดเนี่ย3 ถาดเนี่ยภายใน5 นาทีค่ะ
ถ้าคุณกินหมด3ถาดไป5 ทีผมให้คุณ 5,000 บาทเดี๋ยวนี้เลยครับ
5 ล้านบาทโอเค
เท่าไหร่นะ
5 ล้าน
ยืม5 ล้าน นี่เป็นครั้งแรกของพิซซ่าฮัทเลยนะที่มีส่วนผสมของชีสถึง
อือฮึ
9 ชนิด
ใช่ค่ะม้าไม่เคยกินชีสที่แบบรวมกันทั้ง9อย่างนะแต่ว่าแบบม้าเป็นคนชอบกินชีสใช่ไหมแต่พอมาเจอนี่เหมือนแบบ โอ้ my god
โอ้ my god แล้วจะบอกทุกคนว่าชีสแต่ละอย่างที่ใส่เข้าไปเนี่ยคือพรีเมียมสุดๆและมาจากทั่วทุกมุมโลกไม่ว่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์
อืม ใช่ ถูกต้องค่ะ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์อือหือไทยแลนด์
นิวซีแลนด์ ไทยแลนด์ไม่ใช่ไทยแลนด์พูดเยอะไปแล้วทุกคนขอกินก่อนไม่ไหวแล้วครับตอนนี้หิวยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ให้เริ่มถาดไหนพี่บีอยากเริ่ม
เริ่มจากอันนี้ค่ะ
โอ้โห
อันนี้คือพิซซ่าชีส9ยอดให้เกียรติผู้หญิงครับเป็นคนยกขึ้นมาครับโอ้โหทุกคนนี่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 
โอ้
อือหื
โห
อ โอ้โห เอาไปไปไปอีกไปอีกโอ้โห
โอ้ย
ทุกคน
มาเลยค่ะ
มันยืดขนาดนี้ ขอกินชีสก่อนโอ้บีบีไม่ไหวแล้วมาให้บีบีกินก่อน
ป๊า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 อ่ะนี่ของป๊ามาดูค่ะ
บีกินก่อนเลย อือหือ
ป้า
แนะนำให้มาที่ร้าน
ป้า
มา คือจะบอกว่ามันหอมกรอบไม่เหมือนใครเลยตรงเนี้ยแล้วข้างในอ่ะทุกคน จะมีครีมชีสอยู่ด้วย
อ่ะคุณแม่หยิบให้ โอ้โหดูพี่บี
อันนี้ครับนี่ฮะโอ้โหลูกไอชีส คนดูความยืดดิ โอ้โห ตรงเนี้ยจะบอกว่าเป็น Golden Bite นะฮะแล้วข้างบนเนี้ยเขาจะเป็น Crispy Cheddar
ใช่
กรอบๆเลยทุกคนตรงนี้เดี๋ยวให้แม่บุ๊กลองชิมดูนี่ยืดนิดนึงโอ้โห ไม่จ้า เท่าไหร่ก็ไม่พอจ้าคนเนี้ย
อือหือ เฮ้ยกรอบมากเลยอ่ะ
จะบอกว่าชีสคือนุ่มละมุนมาก
อื ม
ใจเย็นๆขอกินบ้าง
อืม
อร่อยไม่อร่อยดูน้องบีบีฮะทุกคนนี่ จากใจคนที่กินชีสมาหนักๆบอกเลยว่าอันเนี้ยคือที่สุดในชีวิตแล้วที่กินอันนี้พูดจริงๆเลยนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
บีบีลองกินนี่ดูดิ Golden Bite กรอบไหม
ข้างบนเป็น
Crispy Cheddar ใช่
ทุกคนคิดภาพตามนะมันจะเป็นแบบชีสกรอบๆอะไรเงี้ย
มะ มามะ ASMR นี่ครับมาอยู่ด้วยนะ
มาอยากยกให้เป็นพิซซ่าที่อร่อยที่สุดในชีวิตที่เคยกินมาทุกคนนะคือ
รสชีสแม่งละลายอ่ะ อันนี้จริงๆทุกคนดูหน้าดิอันนี้เป็นอะไรคะ
โคตรชีสอร่อยมาก
เมาชีส
เมาชีส
อุ้ย
นี่แล้วมันน่ารักตรงนี้ทุกคน ชีสเป็นรูปหมวกอ่ะนี่อร่อยไหม
อื้อหือ มันไม่ใช่แค่เชดดาร์ชีสทุกคนมันรู้สึกแบบมันมีความหอมนมอะ
เป็นนมๆใช่ไหม
หอม หอมมากอร่อยมากปาลองกินดูค่ะ
กินได้ยัง
ได้ค่ะ
ไอ้บ้าเฮ้ยอันนี้อร่อยมากอะมันหอมอะไรวะ
มาบอกแล้วมันมีกลิ่นเอกลักษณ์ทุกคนมันไม่ได้เหมือนเชดดาร์ชีสธรรมดาเราไม่รู้ว่าเป็นชีสได้แต่มารู้สึกว่าแบบ
มันหอมนมหอมวานิลาใช่
หอมวานิลาหอมแบบอะไรเงี้ยแต่ที่มาชอบอันนี้ค่ะ
อันไหนครับ
ฮอกไกโดชีส
อันนี้คือฮอกไกโดเหรอขอกินหน่อย ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นอยู่ที่ไทยก็กินได้
อร่อยไหมบีบีนี่ฮอกไกโด
ฮอกไกโดบ้ากัดเข้าไปทุกคนมันเนียนมันนุ่มแล้วกลิ่นขึ้นจมูกเลยใช่เค็มๆไม่หวานมากทุกคน
มีรสชาติเค็มๆส่วนอันนี้คือเกาด้าค่ะอร่อยมาก
เกาด้า กินอะไรไป
อร่อยไหมคะ
อันนี้มันละลาย
หุย
ใช่มันละลายใช่เห็นไหมพี่บีพูดถูก
อันนี้คือแตกโบ๊ะเลยอะ
ใช่
มันจะไม่มีความสัมผัสที่แบบว่าเหมือนกัดชีสอะมันจะกัดเข้าไปแล้วเหมือนกินเนี่ยช็อกโกแลตอะ
มันละลายมัน melt เข้าไปเลยค่ะ
มันบลุ ละลายไปเลยทุกคนนี่จะเกาด้าชีสนะครับ กินกับขอบโกลเด้นไบต์แล้วบวกกับ ชีสหมวกพิซซ่าฮัท ขอ
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ มาขออีกอันนึงได้ไหม
มันคือชีสอะมาเข้าใจไหมอะ
เมื่อกี้สอบถามพนักงานแล้วอันเนี้ย ชีสรูปเนี้ยไม่ใช่รูปหมวกนะเป็นรูปหลังคาของพิซซ่าฮัทซึ่งเป็นเอกลักษณ์ในโลโก้อยู่แล้ว
ถูกต้อง ใช่ค่ะ บ้านไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะอันนี้เขาเรียกว่าชิ้นมารยาท
เฮ้ยหมดว่ะใครอยู่ทางบ้านกด1150สั่งเลยพิซซ่าชีส9ยอด
9ยอดอีก5ถาด
อ๋อยังไม่เคยเห็นแม่บุ๊กกินแบบกินหนักอ่ะทุกคนเคยเห็นไหมในคลิปอะแม่บุ๊กก็จะแบบจุบจิบกินเล็กๆน้อยๆแต่ดูวันนี้ดิถาดนึงเขากินหมดอ่ะ
อร่อยมากจริงคน เมนูเนี้ย รวมของชอบของมาค่ะมาชอบกินชีสมาชอบกินซอส
รวมชีส
Thousand มาชอบกินแบบกรอบๆอย่างเงี้ย
บีบีเมนูนี้ให้กี่คะแนนครับ
10
10ครับผม1150ตอนนี้ถ้าใครไม่มีเวลาว่างมาที่พิซซ่าฮัทนะโทรสั่งก็ได้แบบนี้เลย
เอา
เรามากันที่พิซซ่า9ชีสหมู
ป้าดูความชีสความฉ่ำความเยิ้มความแบบความไม่ไหวแล้วทุกคน
มา ใจเย็น คนดูใกล้ๆอ่ะ
มันอร่อยอะไรขนาดนี้
โอ
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ
้ย นี่ครับทุกคน
ว้าว
ยืดทุกครั้งที่ดึงขึ้นมา ร้อนๆเลยพิซซ่า9ชีสหมู รสชาติชีสที่แน่นหนาเหมือนเดิมแตกต่างออกไปคือมีหมูทุกคน ได้สัมผัสของเนี่ยเบคอนอย่างเนี้ย
อันนี้อร่อยมาก
คือหมูกัดไปอ่ะเจอหมูเนี่ยในก้อนเนี้ยอร่อยมากดูควันดิ โอ้โห สุดๆ
นี่แบบมาทำอะไรให้ดูป้าขานี่
เขาจะ create ทุกอย่าง
ชีสบอร์ด
อันนี้คือ cheese board
ถูกต้องค่ะ
create cheese board
Oh no. Oh no.
พัง
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอถ่ายหน่อยครับ สวัสดีครับครับทุกคนตอนนี้เรากำลังกินอยู่เนี่ยเพชรดูข้างนอกครับ นี่ครับ จับภาพให้หมดเลยครับแฟนคลับครับ เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ meeting อ่ะถ้าใครแฟนถ่ายรูปกันครับนี่ครับ นี่มา ก็ นะถ้ามาที่ร้านอ่ะ
ป๋าดูนี่
สั่งทั้งสามถาดเหมือนเฮียแบบเนี้ย
ป๋าขา
โหนี่ขอบอะไรอ่ะ
ขอบชีส
โอ้โห
ดูออกไหมคะ
ยืดมากเฮ้ย บีบีอยากกินอาหารที่หม่าม้าทำหรือว่าอยากมากินข้างนอก
อย่ามากิน
มากินข้างนอก
เนี่ย
จะชี้นำชี้นำโอ้สวัสดีครับครับผมโอ้ยไม่ครับเหมือนอยู่ในกล่องแก้วใช่นี่มัน
มากินข้างนอก อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาค่ะ บีบียิ้มหวานพี่
ขอบคุณมากทุกคนที่แบบ คอยติดตามครอบครัวเราแล้วแบบว่าไปที่ไหนแล้วก็ทักทายกันเจอเราอะบ่อกได้เลย
ใช ขอบคุณนะคะใช่ค่ะ
แล้วพร้อมที่จะถ่ายรูปถึงขนาดเรากินอยู่เนี่ยเราก็ต้องวางของกันแล้วก็อย่างนี้
อืม
น่ารักทุกคนน่ะ
มาไปเวลาเป็นเรา
ได้สัญญา พิซซ่า9ชีสหมู
อือหือ
เป็นยังไงบ้าง
อร่อยค่ะทุกคนตัวเนี้ยจะมีความแบบว่าเปลี่ยนซอส
เปลี่ยนซอส
เก้ายอดคือซอสทาวซันถูกไหมคะอันเนี้ยจะตัดด้วยแบบความแบบเปรี้ยวๆหวานๆมีซอสมะเขือเทศแล้วก็เจอแบบเนื้อหมูที่แบบว่ากัดเข้าไปจะแบบเหมือนหอมมันมีกลิ่นของหมูอะไรเงี้ย
ใช่ เนี่ยตัวเนี้ยมันมีความกรอบนอกแล้วนุ่มข้างในมีเอ็นนิด
แต่ว่ามันไม่ใช่แบบแต่มันนุ่มกว่าไส้กรอกแล้วมันก็ฉ่ำๆนะเนี่ยทุกคน
ๆมันหอมอ่ะโอเคทุกคนพิซซ่าชีส9ยอดหมดไปแล้วตอนนี้พิซซ่า9ชีสหมูหายไปครึ่งหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวมาต่อกันที่พิซซ่า9ชีสซีฟู้ด มาจะบอกว่ากุ้งเน้นๆครับอันนี้ โอ้โห ว้าวมาของใครก่อนอันนี้ ของป้า
อ่าอันนี้คืออร่อย
มีกุ้งมีปูอัดมีสับปะรด
อืม อืม
มีชีส
อืม
มาจากอะไรอ่ะ โอ้ my god ชีสมันนัวมากอ่ะมันเต็มปากเต็มคำ
ขอบดีงามมากค่ะบอกเลยขอบ
เนี่ยดูดิ กรอบๆใช่ไหม
ป๊าอร่อยมากเป็นพาร์เมซานชีสที่ป้าชอบ
อันนี้เหรอ
อืม
พาเมซานนะทุกคนที่อยู่ข้างบนเนี่ยกรอบมาก ดูครับว่าไงคะพร้อม
ป้า
โอ
ยังพร้อม้ยังชัวร์มากก่อน
มาไป
ไปไหนอะ
ไปให้ใครกินก่อน
ไปไหนอะอุ้ย
ไม่รู้จะอร่อยชีสไหนก่อนเลย ใครชอบกินชีสที่แบบกรอบๆอ่ะ หรือพาร์เมซานชีสกรอบใช่ไหมตรงเนี้ยคือที่สุดขอบเนี้ย
อุ้ยอุ้ย
1 2 3
ASMR เริ่ม <laughs> กินของไม่ได้กำลังจะกินเลยแม่บุ๊กหยิบถุงกระดาษ บีบีพร้อมยังนับให้ป้าหน่อย
1 2 3 3
ทุกคนคือจัดหนักจัดเต็มกุ้งมากเลยอะ
สวัสดีค่ะป๊าป๊า
ซีฟู้ดอะอ๋อสวัสดีครับคือเหมือนตอนนี้เราถ่ายในตู้ปลาทุกคนเห็นตู้ปลาป่ะตู้ปลาขนาดยักษ์อะ
อควาเรียมเหรอ
แล้วเหมือนแบบเขาเดินมาเฮ้ยไอ้นี่ไงเหมือนมันจิ้มเลือกอะมันจะอยู่ตู้ปลาเราอยากได้ตัวนี้
ไม่แต่อควาเรียมอะที่เราพาลูกไปมันจิ้มไม่ได้เราพาไปจิ้มที่ไหน
น่าจะแถวรัชดาแถวรัชดาแถวรัชดา สำหรับวันนี้ครอบครัวเรามีของญาติเรา โอ้โหดูบีบีดิ
<laughs>
เห็นครอบครัวมีความสุขแล้วก็มีความสุขเห็นบีบีชอบกินแล้วก็ดีใจนะ วันนี้บีบีว่าถาดไหนอร่อยที่สุด
สามถาดเลย
อ้าว3ถาดเลยมีทั้งพิซซ่า
เฮ้ย ชีส9ยอดค่ะ
พิซซ่า
9ชีสหมู
พิซซ่า
9ชีสซีฟู้ดค่ะ
โอ้โหสุดยอดทุกคนรวบรวมอุดมไปด้วยชีสเน้นๆที่มาจากหลายประเทศนะ
มาจะบอกว่าให้มาเลือกมาก็เลือกไม่ได้นะคะเพราะว่าแต่ละถาดก็คือรสชาติต่างกันไปเลยทุกคนแม้กระทั่งแบบขอบของเขาอะไรเงี้ย
ปาว่ามาเลือกได้ สังเกตอันไหนหมด
ไม่แต่ว่าหมายถึงว่า
ตัดกำลังไปแล้วไง
มาหมายถึงรสชาติหรือว่าแบบ texture ในการกินอะไรเงี้ยมันมีความแตกต่างอย่างซีฟู้ดเนี่ยก็จะแบบตัดเลี่ยนด้วยสับปะรดถูกไหมแล้วก็แบบกัดไปก็เจอแบบขอบที่แบบกรอบๆเค็มๆอะไรเงี้ยส่วนตัวหมูเนี่ยก็จะแบบเหมือนหอมบาร์บีคิวอะไรเงี้ยเปลี่ยนเป็นซอสแบบเปรี้ยวๆหวานๆอะไรเงี้ยทุกคน
นี่คือนักรีวิวระดับประเทศครับ
ใช่ก็อร่อยแล้วขอบก็จะนุ่มๆแล้วข้างในมีแบบชีสยืดๆแต่ส่วนอันเนี้ยคือโคตรอร่อย อืม
ทุกคนวันนี้บอกเลยว่าฟินมากใครที่เป็นสายชีสใครที่ชอบชีสแนะนำให้มากิน3เมนูนี้เลยที่พิซซ่าฮัททุกคนเป็นชีสพรีเมียมจริงๆฮะแล้วก็มีส่วนผสมของชีสทั้ง9 ชนิด
อือหือ อือหือ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
แล้วจะบอกว่าแต่ละเมนูเนี่ยเขาให้ชีสมาแบบสะใจสุดๆเมนูนี้มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่30กันยายน
อืม ใช่ค่ะ อือหือ อืม
2566
อุ้ยมันเกิดมาได้
ใช่กันเกิดเดี๋ยวบัตจัดให้5ถาดคนเดียวเลย
9
9
ให้มันสมกับเป็นชีส9ยอด
ถาดกินภายใน
บีบีกินด้วย
บีกินด้วยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวจัดให้9ถาดเลยราคาเริ่มต้นแค่ถาดละ379 บาทแล้วราคานี้ให้ชีสมาขนาดนี้คุ้มไหม
อืม อือหือคุ้มมากทุกคน
คุ้มมากใครจะมากินที่ร้านก็ได้หรือใครจะสั่งอยู่บ้านก็ได้หรือใครที่ดูอยู่ตอนนี้ไม่มีเวลาว่างมาพิซซ่าฮัท
อืมใช่ค่ะ อือหือ
กด1150สั่งได้เลยนะครับหรือจะสั่งในเว็บไซต์ตามด้านล่างนี้ก็ได้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้หมดเลยฮะทุกคนแต่เฮียแนะนำนะถ้ามีเวลาว่างให้มาที่ร้านดีกว่าเพราะว่าออกจากเตาใหม่ๆอ่ะมันร้อนๆเลยอ่ะ
อือหือ อืม ถูกต้อง ใช่แล้วกินแบบ อร่อยมาก
กินไม่หมด
โอเคค่ะลูก
จริงๆ ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ใช่
เนี่ยไม่ไหวแล้วถ้าเกิดอิ่มมันจะเป็นอย่างนี้โอเคทุกคนใครที่ชอบคลิปแบบนี้แบบว่าพามากินข้างนอกนะฮะส่วนใหญ่คลิปของบ้านเราก็จะทำเองถูกไหม
<coughs>
ขี้เกียจทำ <laughs> ขี้เกียจทำ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ครอบครัวตะเบียขอลาไปก่อนค่ะ
ไม่ได้ยินเลยอ่ะเอาใหม่สำหรับวันนี้
ครอบครัวตะเบียขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย1150สั่งก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมากินที่ร้าน
อืม